อย่าทำหนูเลย แค่นี้ก็เจ็บไปหมดแล้วค่ะ ถูเองสิ เห็นไหม ใช้ไม้ถูก็บอกอยู่ว่าใช้ไม้ถู ผมชอบ หนูเจ็บสวยผมหน่อย สวยทำไม สวยทำไม มันถูไม่ได้ ใช้ไม้ถูเอาอย่างเงี้ย ใช้ไม้ถูเอา ใช้ไม้ถูเอา โอ้ร้อน เจ็บสิ มันจะไม่เจ็บยังไงมันก็ มันจะไม่เจ็บยังไงมันก็จะตึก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  มันเจ็บ เห็นปะกลัวเขาไม่เห็นภาพไง ซุปเปอร์เทสี Yeah, I'm เทสี ไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กนะคะ สูงร้อยเจ็ดสิบห้าไม่เล็กนะคะพี่ พี่อุ้มหนูพี่ก็แหลกหลังหักอะเอาสิ หลังหักอะ จริงเหรอคะพี่บอยไม่เคย จำไม่ได้แล้วอะ มันเจ็บเนี่ยอย่างนี้ยังเจ็บเลยเนี่ย อย่างนี้ยังเจ็บเลยเนี่ย เห็นไหม ยังเจ็บเลย แสบไม่ใช่ค่ะหนูหวาน หวานเจี๊ยบ you know หวานเจี๊ยบ เตรียมตัวเหาะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ หนูทำใจอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหาะ เบาๆเหรอ อย่างนี้เหรอ ว่าไม่ไหวแล้ว สายการบินจะมาปะเนี่ยวันเนี้ย วันนี้สายการบินจะมาปะ วันนี้คึกจัง <laughs>